รู้สึกยังไงบ้างครับกับการแข่งขันในวันนี้
โอ้สนุกครับผมเป็นบุญมากได้ยิงระดับทีมชาติตายไปคนหนึ่ง
ได้ยิงตายไปคนนึงขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะฮะ
เออ แล้วก็ไอการที่จัดงานวันนี้ขึ้นเดี๋ยวผมเท้าความนิดนึงก็ไอผู้จัดงานเนี่ยมันเป็นเพื่อนผมแล้วก็มาคุยกันว่าเราเป็นคนรุ่นเดียวกันที่แบบ
ครับ ครับ
เราเติบโตมากับสังคมที่มองว่าเกมมันเป็นเรื่องไร้สาระเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
เด็กไม่ควรเล่นมากควรอ่านหนังสือตั้งใจเรียนอะไรพวกนั้นมากกว่าที่จะมาเล่นเกม
อื
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวลามันผ่านพ้นไปอย่างน้องๆเนี่ยเขาก็เป็นตัวแทนของประเทศเราไปแข่งระดับโลก
ม ครับ
ก็เลยอยากให้แบบมีการจัดอีเวนท์ที่แบบแสดงให้เห็นว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสนุกของเด็กๆอีกต่อไปแล้วแต่ว่ามันเป็นกีฬาแล้วซึ่งแบบมีทั้งการแข่งขัน
มันเป็นความซีเรียสของผู้ใหญ่ไปแล้ว
ใช่ใช่มีทั้งแบบมารยาทมีรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็มีกฎกติกาอะไรชัดเจนเพื่อให้อีกหน่อยเนี่ยคนก็จะได้ให้การสนับสนุนให้น้องๆรุ่นต่อไปเป็นแบบน้องรุ่นนี้มากขึ้น
ครับ อืม เพราะถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วเนี่ย ในรอบ ผมใช้คำนี้ไม่แน่ใจว่าจะถูกไหม สิบ ปีที่ผ่านมาดีกว่า เพราะว่าความทรงจำสุดท้ายของผม ความทรงจำของผมนี่คือเรามีการแข่งขันเกมมา จริงๆก็คือตั้งแต่ก่อนปี สองพัน แล้ว
อ่า
ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ศตวรรษนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างชัดๆเลยเนี่ยปี
ใช่
สองพันหก
อืม
เราเคยมีการแข่งขันโดยที่ที่หนึ่งในยุคนี้เนี่ยที่หนึ่งการแข่งขันเกมลีกใหญ่การแข่งขันใหญ่ระดับประเทศเราได้เงินกันเป็นแสนๆแต่สมัยก่อนเนี่ยเราได้กันแค่คอมหนึ่งเครื่อง
ขนาดนะ
มันทำให้เห็นว่ารูปแบบของการแข่งขัน ตัว e-sport เองเนี่ยได้มีการเจริญเติบโตมา จนถึงวันนี้นี่ทำให้เกิดเป็นนักกีฬาระดับมืออาชีพได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ประเทศไทยเองหรือว่าต่างประเทศเองที่จะชัดมากว่าจะมีลีกการแข่งขันที่ เรียกว่ายิ่งใหญ่ แล้วก็มีผู้เล่นหลายๆคนที่ อุทิศเวลาทั้งชีวิตเนี่ยให้กับการแข่งขันตัว e-sport โดยเขามองว่าเป็นรูปแบบของกีฬาแล้วก็มีการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
ครับผม
ถ้าอย่างนี้เนี่ยทางฝั่งของจ่ามีอะไรอยากจะฝากไปถึงผู้ที่ชมอยู่ไม่ว่าจะอยู่นะพันธิพลาซ่าอารีนาของเราหรือว่าส่วนของผู้ชม live streaming บ้างครับ
อยากให้ทางพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองที่ดูไลฟ์อันนี้อยู่เนี่ยลองดูแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นอีสปอร์ตในปัจจุบันว่ามันเป็นคล้ายๆกับกีฬาประเภทหนึ่งไปแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่มีอนาคตมันไปได้อีกไกลก็อยากให้ลองสนับสนุนสนับสนุนให้ลูกๆเล่นดูแต่ว่าต้องเล่นอย่างมีกติกาแล้วก็รักษาวินัยในการเรียนกับการเล่นเกมให้ได้ครับผม
ครับ ฮะ ครับผมก็ต้องเวทให้ได้นะฮะระหว่างการเล่นเกมแล้วก็การเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับผมอย่างไรก็ตามครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับ เราไป